สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงของใหม่นำเสนอกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องหยอดข้าว 8 แถวขาจานค่ะ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะคะ เป็นตัว 8 แถวแบบขาจานนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ 45 แรงม้าถึง 75 แรงม้านะคะ สินค้าใหม่นะคะตัวนี้นะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้เป็นตัวลูกกลิ้งนะคะ อัดดินเก็บความชื้นนะคะ เวลาใช้ก็เอาลงมาไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะช่วยในการเก็บความชื้นของดินนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ 8 แถวนะคะ หยอดข้าวแบบ 8 แถวค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ สินค้าใหม่นะคะตัวนี้นะ นี่ค่ะ งานสวยมากๆเลยนะคะ สามารถปรับระดับนะคะระยะ ระหว่างการหยอดได้นะคะ ตั้งแต่ 15-30 เซนนะคะ สำหรับเครื่องหยอดข้าวตัวนี้นะคะ เป็นแบบ8แถวนะคะ สินค้าใหม่ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ 48,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเครื่องหยอดข้าว 48,500 บาทเท่านั้น ท่านใดมองหากันอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ 0810462640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ